สวัสดีครับ มื้อนี้ได้หัวปลาเก๋างามๆ มาครับผม 2 กิโลนะครับ มันกะหัวหนึ่งมัน 4 กิโลครับ ผมเอาครึ่งหนึ่งครับ มันเยอะ มันจะกินบ่หมดนะครับ มาครับ เฮามาล้างครับ ใส่เกลือแล้วกะน้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ไปครับ แล้วก็คั้นครับ ขยำขยำนะครับ เบิ่งเนื้อมันครับ หลายคักดีครับ หัวปลานี่ ผมมักกินครับ หัวปลาเก๋านี่แซ่บครับ แล้วก็ล้างจักประมาณสามน้ำนะครับ เฮาล้างแล้วแล้ว ผมก็จะพักไว้นะครับ จะเอานำไปต้มอีกทีหนึ่งนะครับ ต้มเพื่อลดความคาวไปอีกนะครับผม นี่ครับ ล้างเสร็จแล้วเฮาก็พักไว้นะครับ มาค้างน้ำนะครับ ก็จะใส่เกลือ ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดไปนะครับ ผมก็จะต้มให้น้ำมันเดือดนะครับ ระหว่างรอให้น้ำเดือดนะครับ เฮาก็จะมาเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ ง่ายๆ ครับ ใส่พริกกระเทียมลงไปนะครับ ไผมักเผ็ดหลายก็ตามชอบเลยนะครับ ผมก็จะโขลกครับ โขลกให้มันหยาบนะครับผม พอโขลกหยาบไปทีแล้วผมก็จะใส่นี่ครับ ขิงครับ ขิงซอยนะครับ แล้วก็ตำไปครับ ตำให้มันแหลกจักหน่อยหนึ่งนะครับผม พอตำทีแล้วผมก็จะใส่เต้าเจี้ยวนะครับ ใส่ลงไปเลย เต้าเจี้ยวของเฮานะครับ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับ แล้วก็ผมก็จะคนหน่อยให้ถั่วมันแหลกหน่อยหนึ่งนะครับผม พอได้ที่แล้วเฮาก็จะมาใส่น้ำที่เฮาต้มนี่นะครับ น้ำที่เฮาต้มบ่หั้นนี่ครับ ใส่ลงไปครับ มันสิข้นโพดครับ แล้วก็ปรุงรสครับ ใส่ผงนัวลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ให้มันติดหวานปลายลิ้นนิดๆ ครับ ใส่บักนาวไปครับ น้ำปลาบ่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าเต้าเจี้ยวเฮามีความเค็มอยู่แล้วนะครับ น้ำจิ้มก็จะออกเปรี้ยวนำนะครับ เปรี้ยวเค็มครับ คนครับ แล้วก็ใส่นี่ครับ ขิงซอยลงไป ตามด้วยผักชีนะครับ โคเลโคเลครับ เฮาก็จะได้แล้วครับ น้ำจิ้มแซ่บๆ นะครับ ตักพักไว้ครับผม พอน้ำเดือดเฮาก็จะมาใส่หัวปลาเก๋านะครับ บาดนี้ ใส่ไปผมก็จะต้มไว้สักประมาณ ให้น้ำมันเดือดนะครับ สักประมาณ 10 นาทีนี่นะครับ บ่ต้องให้มันสุกหลายครับ เดี๋ยวความหวานของเนื้อปลามันจะออกนะครับ พอเดือดสุกได้ที่แล้วเฮาก็ตักพักไว้ เอาไว้ล้างน้ำนะครับ ต่อไปเฮาก็ไปเฮ็ดน้ำซุปครับ ใส่กระเทียม หัวหอม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปนะครับผม ง่ายๆ ครับ น้ำซุป ไผมักแบบก็ปรุงแบบผงปรุงรสนะครับ ก็ชื่นครับ ผงปรุงรสขออภัยนะครับ แล้วก็ผงนัวครับ น้ำปลานะครับผม ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับผม ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยหนึ่งนะครับ ให้มันมีความตัดรสหวานนิดๆ นะครับ แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ นี่แค่นี้ครับ ให้มันเดือดครับ บาดนี้เคี่ยวมันไปครับ ให้มันหอมๆ ไปเลยครับ พอเดือดเคี่ยวได้ที่แล้วนะครับ เฮาก็สิปิดแก๊สครับ แล้วก็มาเทใส่หม้อไฟของเฮานะครับผม หอมๆ เลยบาดนี้ นี่ครับ ก็สิใส่ลูกชิ้นปลานะครับ ปลาเส้นหยังก็ว่าไปครับ ของแท้ครับ อยู่ตลาดเตาปูนนี่แซ่บครับ ผักก็สิมีนี่แหละครับ ผักกาดขาว ต้นหอมซอย แล้วก็ตังโอนะครับ ใส่ส่ำนี้ครับ แล้วก็ใส่หัวปลาที่เฮาต้มลงมานะครับ นี่ครับ หอมๆ ครับ รอเดือดอย่างเดียวครับ เดือดแล้วก็กินได้นะครับผม มาซิมเบิ่ง นี่เดือดแล้วครับ มานี่ เดือดๆ หอมๆ น้ำซุปหอมๆ เนื้อเน้นๆ เอา มื้อนี้มีแขกมา พี่ชายครับ พี่ชาย พี่ชาย อั๋นบัวหลวงนะครับ เสิร์ฟให้เราซิม ก็สิเฮ็ดให้เรากินครั้งแรกนี่ล่ะ
คือว่า
เอา
เดี๋ยวราดเลยบ่
เออ ราดเนี่ย น้ำจิ้มเราก็ตักราดเลย น้ำซุปนี่บ่ต้องกินหลาย เอาแบบพอคลุกคลิกคลุกคลิก บ่ต้องซด ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาตามที่เจ้าเข้าใจเลย คำใหญ่ๆเนี่ยคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเนี่ย กินกับผักแล้วมันถึงจะเข้ากัน เออ เป็นไง นี่ปลานี่หวาน
ปลาดี กินมันดีอยู่ จะได้
ผ่าน
ครับ ผ่านครับ